ไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ เอฟ ซี นะครับผมเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะ นั่งดูคอมเมนต์นะครับผมวันนี้นะผมดูคลิปตลอดแล้วก็ติดตามเพื่อนๆ YouTube ของฝั่งลุงป้าตลอด แล้วฝากบอกนะครับ ไอ้คู่กรณีของบ่าวอุดร อย่านะครับ ผมดูคลิปมัน ไปโยงถึงลุงพล ลุงมาเกี่ยวอะไรด้วย ว่าลุงพลเป็นหัวหน้า ลุงไม่ได้เกี่ยว ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ตัดไปเป็นหนึ่งท่อนเอาไปแชร์ นะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงก็จริง ผมก็คอยให้กำลังใจลุงพล ไม่ได้เกี่ยวอะไร แล้วอย่าโยง มึงสมองนะสมองมึงมีไหมมึงคิดได้ไหมมึงโง่ใช่ไหมไอสัตว์ หืม มึงเอาสมองส่วนไหนมาคิด เอาไปโยงถึงเขาเขาไม่เคยพูดถึงมึง บอกว่าจะโทรไปรายงาน ลุงพล ก็โทรไปดิ โทรไป ก็ฝากบอกลุงด้วยนะครับผม ผม ขอโทษ ที่วันนี้มีคนพูดถึงลุงพล นะครับผมผมฝากบอกเลยนะครับผมผมเป็นอีกยูทูบเบอร์ฝั่งลุงก็จริงแต่ผมไม่เคย ที่จะให้ทำให้ลุงพลเดือดร้อนแม้แต่นิดเดียว นะครับ พี่พี เอฟ ซี ทุกคนอาจจะได้เห็น ไลฟ์สดของมันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ บ่าวอุดรจะขอจบคลิป ลงไลฟ์สดไว้เพียงแค่นี้